แม่จิ๋ม ภนิดาไม่หวั่น 6 ผู้ต้องหาได้ประกันตัว ลั่นรายได้แตงโมปีละ 170 ล้านบาท ชีวิตลูกสาวคุณแม่มีรายได้ต่อปี 170 ล้านบาท ดูจาก statement แม่จิ๋ม ภนิดาไม่หวั่น 6 ผู้ต้องหาได้ประกันตัว ลั่นรายได้แตงโมปีละ 170 ล้านบาท หลังจากอัยการจังหวัดนนทบุรี นัดผู้ต้องหา 5 คนบนเรือสปีดโบ๊ทมาฟังคำสั่งคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโม นิดา จากนั้นอัยการจังหวัดแถลงกรณีสั่งฟ้องคดี 6 ผู้ต้องหา คดีการเสียชีวิตของแตงโม โดยสรุปก็คือ มีคำสั่งฟ้องและมีความเห็นเพิ่มเติมจากพนักงานสอบสวนที่ส่งสำนวนมา โดยสั่งฟ้องผู้ต้องหาเพิ่ม โดยพนักงานอัยการได้ดูทุกมิติแล้วว่า พยานหลักฐานทางคดีในสำนวนคดี ไม่มีประเด็นใดที่ไปถึงประเด็นการฆาตกรรม ภายหลังอัยการแถลงข่าวมีคำสั่งฟ้อง เจ้าหน้าที่ได้พาตัวผู้ต้องหาทั้ง 6 คนขึ้นรถตู้ เพื่อเดินทางจากสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี มาส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรี ก่อนเดินเข้าศาลไปยังห้องพิจารณาคดี จากนั้นศาลจังหวัดนนทบุรีให้ประกัน 6 ผู้ต้องหา โดยไม่กำหนดเงื่อนไขใดๆ ด้านแม่จิ๋ม ภนิดา แม่ของแตงโม ได้ให้สัมภาษณ์ ภายหลังอัยการมีคำสั่งฟ้อง และศาลอนุญาตให้ประกันตัว 6 ผู้ต้องหา ในคดีการเสียชีวิตของแตงโม โดยได้กล่าวว่าการที่อัยการสั่งฟ้อง เชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานในการมัดตัวจำเลยได้แล้ว มันต้องอย่างนี้ไม่งั้นลูกแม่ก็ตายฟรีสิที่ผ่านมามีการเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องคดี หลักฐานอาจยังหลวมๆ มีการแจ้งข้อกล่าวหา ได้รับการประกันแล้วปล่อยตัว ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด วันนี้คุณแม่รู้สึกแฮปปี้ดี ตื่นมาไม่รู้สึกหงุดหงิดเหมือนทุกวัน คุณแม่ไม่ได้ลุ้นว่าศาลจะพิจารณาคดีอย่างไร แต่ลุงของแตงโมที่มาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณแม่ลุ้นทุกวัน ขอให้คดีออกมาด้วยความยุติธรรม คุณแม่เชื่อว่าอัยการต้องเห็นพยานหลักฐานเพิ่มขึ้นถึงได้สั่งฟ้อง ไม่อย่างนั้นคงสั่งฟ้องไปนานแล้ว ถ้าทั้ง 6 คนได้รับการประกันตัว ก็แล้วแต่ศาลพิจารณา เราไปห้ามกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ ถ้าเขามีเงินประกันตัวก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเขาก็ไปวิ่งหาเงินมาเคลียร์คุณแม่เอง แต่ที่ผ่านมาไม่มาเคลียร์ ลักษณะเหมือนไม่พร้อมที่จะเคลียร์ เราก็ไม่ได้ว่าใครรวยใครจนหรอก เมื่อนักข่าวถามว่าหมายถึงใคร คุณแม่ตอบว่าทั้งทีม ปอและโรเบิร์ต ยายสองสาวนั่น แซนกับกติก แซนเขามีอยู่แล้ว แต่ปอกับกระติกไม่มีเงินที่จะเคลียร์หรอก นางภนิดาระบุว่าคดีนี้ต้องได้รับความยุติธรรมจนกว่าคุณแม่จะพอใจ ชีวิตลูกสาวคุณแม่มีรายได้ต่อปี 170 ล้านบาท ดูจาก statement ไม่อย่างนั้นไม่ซื้อบ้านสองหลัง ซื้อรถ โดยก่อนที่อัยการจะสั่งฟ้อง คนบนเรือไม่มีใครโทรมาหา ไม่มีใครกล้าโทรมาหรอก เขาก็คงเกรงใจเรา คุณแม่ปอโรเบิร์ต เราดีต่อกัน เฉพาะ 3 คนนี้เท่านั้น ตั้งแต่กราบเท้าขอโทษ คุณแม่ภนิดายังย้ำอีกว่า ปอและโรเบิร์ตพูดเพราะมารยาทดี จะทำบุญก็โทรหา ให้คุณแม่สวดมนต์ด้วย แม่ก็คิดว่าทั้งคู่เป็นลูก แต่ยายผู้หญิงพวกนั้นไม่ได้เรื่อง ป่านนี้กติกยังไม่เคยขอโทษอย่างเป็นทางการกับคุณแม่เลย แม่มองลึกๆแล้วกติกตัวแสบ ตัวที่พาน้องโมไป รู้ความลับโกหกเยอะ ทนายความของคุณแม่บอกว่า คดีนี้มีคนติดคุกยาว ตนไม่อยากให้คดีจบไว เดี๋ยวมันจะรีบเกินไป ให้เป็นไปตามครรลองของเวลา ให้มีการพิจารณาดีๆก่อน ถ้าขึ้นศาลคุณแม่ก็คงต้องไปขึ้นศาลด้วย ก็จะได้รู้ความจริงด้วยเหตุที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ทนายความก็อยากให้ตนเข้าไปฟังในศาล ใครทำกรรมอะไรไว้กับลูกของแม่ ก็รับเวรรับกรรมไปแล้วกัน หนีกรรมไม่พ้นหรอก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด